มาทั้งหมดหกท่านนะคะท่านแรกค่ะ นางทองสอนประดับเสริฐค่ะ ท่านที่สองนะคะนางอุไรพรประชาโรจน์ค่ะท่านที่สามนะคะนางพันใบบุญสินชัยค่ะท่านที่สี่นางอุดรประชานันท์ค่ะท่านที่ห้านางสะอาดโพชัยศรีค่ะและท่านสุดท้ายนางสาวทองมาศชูศรีทองค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเสียงปรบมือให้หมู่ที่สองด้วยค่ะ
กราบนมัสการพระเถรานุเถระ เรียนผู้บริหารทุกภาคส่วน พวกดิฉัน คณะสรภัญญะบ้านบัวคำหมู่สอง จะมาขับร้องสรภัญญะวันนี้รวมสามบทกลอน มีหนึ่งกลอนบูชาดอกไม้ สองกลอนพระไม้ใจซาม และสามกลอนลาขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระ พุทธผู้สูงสุดในโลกา ขอบูชา คุณพระ ธรรมอันน้อมนำเกิดปัญญา ขอบูชา คุณพระ สงฆ์ผู้ดำรงศาสนา ขอบูชา คุณบิดา คุณมารดาผู้เลี้ยงมา ขอบูชา พระอินทร์พรหมผู้สุขสมในสว ขอบูชา พระเกศา ภูมิเทวา ไปสร้างไว้ ในเมื่อครั้งพุทธ องค์เสด็จลงบรรพชา ตาเกตเกาเกศา บรรพชา พระองค์เดียว ฟังนางอโน มา พระเกศา ไว้ที่นั่น พระอินทร์จึงนำไป บรรจุไว้ในสวรรค์ นามว่า พระเกศแก้วประดับแล้วด้วยมุกดา ขอบูชา พระพระ พุทธอันสูงสุดในวิมาน วิจิตรและโอฬารในวิมานสวงสวรรค์ จบการบรรบูชา นิธิตา เท่านี้เถิด บัดนี้เราจะได้กล่าว ตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม่ใจสาม เมียตายปลาเป็นพ่อเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตาดำดำเช้าค่ำได้เบิ่งแยง ความหักแพงสองลาลูกอ่อนน้อย บ่ตีบ่ต่อยคำคล้อยอ่อยลูกเขาบอน สองปีปลายแม่ใต้ฟ้าอ่อนสอน คนน้องยังอ่อนสองขวบไปนั่นเป็นชาย อยู่ไม่นานฤดูกาลทำนา โอ้พ่อไม่เวลาก็มีคนมา ส่งเข้าง่าย ผมตกน้ำอยู่ผู้เดียวใจวุ่นวาย ไอ้น้อสิมามาอยากได้เมียมาอยู่น้ำ พอเป็นนานได้พบพานไม่ยอดชู ไปมาหาสู่อยากมีคู่สาวท้องดำ คอยว่าจะ เจ้าช่างมาลึกล้ำ อยากได้สาวทองดำให้ขาลูกเจ้าตายก่อน หากกระทำดำสิเอาซ่อนบอน บอกลาอย่ามาวอนอย่ามาเว้าให้รำไร โอ้ความหมายฟังจำลงในใจ เมื่ออื่นเด้อสิได้ล่วงลูกไปขาปอย มืออื่นมาได้เวลาใบพลอย เอิ้นสองลูกน้อยพอสิพาไปทง ไปหาปลาพาไปจับผู้พง แล้วพาเข้าดงไปขุดสร้างให้ลงยัง ลูกอ่อนน้อยซ้อนซอยบอยกำพร้าแม่ แม่ดีใจแท้แท้พอสิพาไปทง ไว้ไว้ลาพอสิพาไปดง พอลงไปทงเห็นปากว่าสีชมพู น้องร้องไห้ว่าอยากได้มากกว่า พอเลยบอกว่าสิพาไปเอาอยู่ในดง บากตองบากเข่งเป็นกงคงนง บ่อืดในดงถึง บักแงวหมากไฟ เดินมาไกลป่าไม้ทึบนา ตะวันไกลลับฟ้า พอบอกว่านั่งถาก่อน ออกอุตสาให้กินน้ำเดือน้อยอ่อน ทำแล้วอ่อนสอนสองบางอ่อนก็อ่อนล้า พูดอยู่นานพอประมาณกว่า มาแม่ลูกหลาให้พาน้องมาลงยัง ฝ่ายผู้เอื้อยพอได้ฟังพ่อสั่ง โดดลงไปยังมันท่วมหัวแล้วละพ่อ ส่วนพ่อไม้โยนลูกชายลงต่อ จับบักโจกได้นอกับคนลิ้นลงสาย ตกกระจายเสียงน้องชายร้องจ้า เอื้อยเลยบอกว่าพ่อจ๋าอย่ากลลง เขาตาน้องทั้งทมแข้งทมขา ก้อนดินถึกนาน้องลากะลงลง หนึ่งเอาแขนกระยังแขนยังขา เลยเลยหัว พ่อสิขาให้ตายยม ลาสาวมือดึง เอาแขนน้อง เอื้อยกะน้ำตา น้องน้อไหล ลัง เมื่อหนึ่งสาวใส่ฟังขากะติงบ่ได้ ดินถมไว้ว่าพอน้อง สองมือนอบจอก็ วิ่งวนโอยมาถู ดินเป็นผงมันเข้าตาถมขึ้นมาหอดคอ น้อง เสียงน้องชายเฮอง เอื้อยกะน้ำตาน้อง ง วิ่งวอนเว้าผู้เป็นพ่อ วิ่งวอนเว้าผู้เป็น พ่อ พ่อนางเอ๋ยเคยหักลูกกะโด เป็นอย่างนอพ่อสั่งทำ ฝนตกค่ำพ่อกันยังเอาตองกัน ยามหลังคาเถียงนาพัง ยามฝนย้อยพ่ออ่อยว่า อย่ามาแม่ นอลูกลูกลาฝนสิย้อยแม่นใส่หัว ยามลมแห เสียงฟ้าห้อง พ่อก็ยังได้เอาผ้า ผืนหนาหนามา ให้ห่ม หนาวหัวลมมาเจ้า เจ้า พ่ออ้อยเขานั้นบนนอน ยามลูกเจ็บไข้หอนพ่อยังแลนน้อยา หากลูกปานดวงตา พอสั่งทำนลงได้ ดินหนักไหลมัน อมรัง หมดหนทางสิดินโต ได้แต่แนมเบิ่งหน้าพ่อ คนดินถมพัง ทับหน้า เสียงจ้า เว้า กะอ่อนลง พ่อนางเอ๋ย
น้ำตาไหลคนเอาไว้แน่โป พ่อ
พ่อ
ขุดดินโปกสิ้นชีวาใน
ไพพง
พ่อแสนดีใจ หากสิสมประสงค์
กลับมาจากลงตรงไปหาสาวท้องดำ
ไอ
ไอ้จากทวงแม่ทองดำให้ว่าจา ลูกหญิงชายพิกาขาตายแล้วนะคนงาม ภายเพื่อเจ้าแม่สาวทองดำ
เหมือนฟ้ากระหน่ำลงมาที่กลางสวง
เจ้านี่นาละฉันกล้าเรียกว่าคน ใจ
ใจสามเหลือล้นข้าลูกตนได้ลงคอ
คอยเป็นภัย
เจ้าที่มาเงินงอ ยามสูญมาน้อเจ้าสิขาคอยคือกัน
ไป
ไปให้ไกลอย่าได้มารำพัน ใจซ้ำปานนั้นคอยขอเท่าตายดีก็ได้ฟังคำพอไม่แค้นจอลอ เว้นกรรมมาน้อคือหอลูกขึ้นทันใด
โดดลงเฮือน
วิ่งเข้าป่าพงไพร ผีหาตนใดสิงใจพ่อให้ทำลง วิ่งลัดป่าทั่วไกลลาเลือดย้อย ถึงหลุมลูกน้อยใจพ่อคอยสิขาดลง สองมือหัวเอาดินที่ทุ่มลง ชีวิตเจ้าปลงเพราะเมื่อพ่อนอลูกยา กอดศพลูกทั้งสองแนบอุรา โอ้ลูกพ่อจ๋าฟื้นขึ้นมาเถิดลูกเอ้ย
ลาตื่นขึ้นมา สาเดอ ลา ให้เจ้ากลับขึ้นมา มาจะเมา เอ้ยน้ำโอ ขึ้นมากินมากกอขึ้นมากินน้อมากกว่าสิพา เจ้านอนเที่ยวหา ไปขุดปลาอยู่นา น้อยไปงมหอยอยู่นา ทง พา ไปจับผู้คุมจีกินแรงมือนี้สองเจ้าให้เต้ามา เมื่อปาดินออกจากนา เนมเห็นคราบน้ำตา กายาเจ้า ยังอุ่น อุ่น ยังอุ่น อุ่น หัวอกคนเป็นพ่อ มันสร้างมาดอกว่า บุญ เลยเป็นมา ได้เล่นวน นอเวน นอ
พวกดิฉันขอกราบลา ถึงเวลา สมควรแล้ว
ขอลาคุณพระแก้วประเสริฐแล้วจงรักษา ขอลาพระวิหารทุกสิ่งอันในอาราม ขอลา พระอาจารย์ลากลับบ้านทุกทุกองค์ ขอจงอย่ามีกรรมแก่พวกฉันทุกทุกคน กรรมใด ที่ประเสริฐขอให้เกิดอยู่ในตัว กรรมใด ที่มัวมองอย่าได้จองแก่พวกฉัน กับทางผู้วิเศษผู้ทรงเดชพระศาสดา กับทางพระธรรม พระสังฆาคือได้สร้าง ขอจงได้ติดตามทุกยามวันเวลา อาจารย์ทุกองค์จงสุขีทุกท่านเถิด
ค่ะจบลงไปนะคะการขับร้องสรภัญญะจากบ้านบัวคำเหนือหมู่ที่สองค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่จะมอบรางวัลเชิญด้านล่างนะคะจะได้